สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอคาถาที่สวดท่องแล้วให้เกิดลาภเกิดผลกับการประกอบสัมมาอาชีพและการดำเนินชีวิต ซึ่งก็คือคาถาลาภผลของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนนทบุรี หลวงพ่อแฉ่งเป็นพระนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจากพระอาจารย์หลายๆท่าน อาทิเช่น หลวงปู่ไข่วัดบางเลน หลวงปู่ฉายวัดพนัญเชิง และพระอาจารย์ท่านอื่นๆ เป็นจำนวนมาก ท่านได้ร่วมมือกับชาวบ้านบูรณะวัดบางพังที่ชำรุดทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ ประกอบกับวิชาอาคมต่างๆ ที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจากการธุดงค์และวิชาแพทย์แผนไทยโบราณ ทำให้ท่านได้รับการเลื่อมใสศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหาเป็นอันมาก ในการท่องว่าพระคาถาลาภผล ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงคุณบิดามารดา ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ และระลึกถึงหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง จากนั้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และท่องว่าพระคาถาลาภผลเก้าจบ นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สทาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สทาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สัมมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สทาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ ณชารีติ ปสิทธิราภา ปสันนจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สัมมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ ณชารีติ ปสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ ณชารีติ ปสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ ณชารีติ ปสิทธิราภา ปสันนจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ ณชารีติ ปสิทธิราภา ปสันนจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ ณชารีติ ปสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สัมมาคตา การะโภชนา วิการะโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ การที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาใดๆ ให้เกิดสัมฤทธิ์ผลเป็นมงคลต่อตัวท่าน ท่านจะต้องมีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระคาถานั้นๆ ประกอบกับการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำความดีเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ ความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภก็จะไหลมาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ เป็นทางเลือกในการประกอบการดำเนินชีวิต ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค เกิดความเจริญรุ่งเรือง การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีหรือร้ายเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ